อ่ะเรียบร้อยนะครับทุกคนหลังจากที่ผมได้ไปคุยกับทุกๆคนนะครับเรียบร้อยแล้วยกเว้นฮิชนะขี้เกียจไปนะครับไกล นะครับก็ผมได้ skill มาเพิ่มนะครับน่าสนใจมากเลยเขาบอกว่าเป็น spinning slash นะครับผมอันนี้ได้มาจากเลเวลหกนะครับผมของ รีไว นะค่าความสัมพันธ์กับพนัก รีไว ผมได้มานะครับผมเขาบอกว่าเร่งและหลังจากนั้นเนี่ย ก็หมุนเพื่อโจมตีเพื่อการโจมตีที่รุนแรงนะครับโทษทีนะ แล้วก็ multi dash นะครับผมได้มาจากมิคาสะเวลห้านะครับ สี่หรือห้านี่แหละผมจำไม่ได้นะครับผมเป็นการเอ่อ dash ได้หลายครั้งติดต่อกันนะครับผมโอเค แล้วก็ผมใส่หรือยังยังใช่ไหมโอเคใส่ก่อนครับปั๊บเอ้าเต็ม กำ mid air blade swap กับ air move air move ทำอะไรได้ extend โอ้ย ไหนลองเอา spinning มาใช้ที่อูใส่ไม่ได้ครับโอ้โหมันเต็มไปหมดเลยทุกคน skill point ผมน้อยขนาดนี้เลย ผมสามารถที่จะเอาอะไรออกไม่ได้เลยหรือวะ อ๋อนี่ไงกด tab ครับต้องกด tab เออ item master ครับเอาออก เออแล้วก็ tab เอา spinning slash ใส่เข้าไป sudden death คืออะไร เพิ่มพลังโจมตีโอเค motivator เอาออกครับเอาออก นี่ไม่ได้จำเป็นมาก เอ่อ เอ จี concentration strength blade saver gas saver never say die คืออะไรเอ่ย lever ไม่เอานะครับอันนี้ โอเค หลังจากที่เราเลือกได้แล้วเราเอา multi dash เข้าไป mid air blade swap เข้าไป air move โอเคอย่างนี้ค่อยโล่งอกนะฮะโอเคใส่ไปเลยครับคุณทันจิใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะพร้อมทำงาน นี่จะเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราเลยนะในพร้อมหรือยังพร้อมแล้วครับ
さあ行くよ。
เอาละไปกันเถอะจะไปครับหัวหน้าฮันชี ได้เวลาต่อสู้กับแก๊งลิงแล้วครับ แม่งนั่งเป็นบอยแบนด์เลย <laughs> นั่งเป็นบอยแบนด์เลยครับในสมุดโอเค
今この時この一戦に
ขณะนี้
存続がかかって
อุ้ย ผมผมเรียกเพื่อนได้เหรอขอสองคนครับ
捧げよ
ทุกคนถวายหัวใจชินโซซาซาเกโอ final chapter ครับทุกคน ฮีโร่ผู้ไร้นามครับ Nameless Hero เออ ปกป้องแถวป้องกันสุดท้ายของเราเอาไว้ด้วยชีวิตของพวกแกซะถ้าไททันผ่านมาได้แล้วพวกเราจบเฮแน่โอเคครับ เราให้พวกให้พวกเราปกป้องในเมืองเอาไว้นะครับโอเค ทำให้แน่ใจ ว่าแนวสุดท้ายเอ่อของการป้องกันเนี่ยจะไม่ถูกทำลายนะครับ ผู้โอ้โหเดี๋ยว เฮ้ยทำไมมันไม่ spin วะมันมันไม่ spin ทุกคน ไม่ spin ครับ spinning attack คือยังไงเอ่ยผมงงว่ะพูดไปอันนี้นี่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 โอ้โหหมุนเป็นฮัตตาริเมื่อกี้ฮัตตาริ attack ครับอันนี้โชะก็ให้เขาไม่ได้สปอนเซอร์แต่อยากพูดเองมันเหมือนจริงโอเคครับม้ากูอยู่ไหนโอเคไป พุ่งไปครับไปหาแจนครับ
防衛線拡大のため
ตอนนั้นมีสัญญาณควัน รีบไปช่วยทุกคนเร็ว โอเคนะครับป้องกันครับช่วยทุกคนเพื่อที่จะป้องกันฐานทัพเอาไว้ฮะ โอ้โห spinning โคตรเท่ทุกคนในสุดก็ได้ใช้แล้วครับ นี่เป็นท่าที่มาจากท่านอาจารย์รีวายนะครับโอเคพุ่งเข้าไป โง่แร่โอเคอุ้ยสวยจัดสวยจัดพุ่งเข้าไป เอ้าไม่มันไม่หมุนแล้วว่ะ พุ่งไปครับ โอ้ยหมุนอีกแล้วโอ้โหเดี๋ยวหมุนเดี๋ยวไม่หมุนงงไปหมดครับเอาแขนครับ เอาแขนโอ้สวยหมุนสวยจัดไปครับต่อมันอื่นอยู่ครับมันอื่นอยู่พุ่ง นี่ไงเราโอ้โหเท่จัดครับหมุน โอ้โหแล้วผมมาได้ chapter สุดท้ายฮะท่าฮาตาลิโอ้โหอย่างเท่เลยทำไมต้องนานไม่ได้ปะโถเอ้ย ไอไอคุณคริสมันบ่นนะครับบอกว่าไททันมาไม่หยุดเลย แจนครับจัดการหน่อย โง่เร่ สวย เพื่อนโดนจับอยู่นะเมื่อกี้ต้องช่วยก่อนนะ ล็อกอันนี้มาครับพุ่งเข้ามาพุ่งเข้าไปหมุนโชะเข้าไปโอ้โหแม่งหันคอใส่เอาใหม่ครับ โบ๊ะเขาให้หมื่นเจ็ด เหลือแนวป้องกันอีกห้าแนวเอา แต่มาแล้วครับโยนหินมาจังหวะนี้ เรียงมา ยิ้มอะไรอ่ะ มันพังไปแล้วแนวนึงเหรอ อุ้ยไททันลิงเริ่มโยนหินแล้วครับ กำโอ้เหมือนเอาข้อศอกรับอีกแล้วอะไรวะ ทำตัวปกติได้ไหมเนี่ยไททันฮะ ขอค่าง่ายๆหน่อย ฮะมันดื้อจังเลยชีวิตอะเออไปครับ ตรงนี้มีนิโกจังครับช่วยนิโกจังเอ้ยไอ้ลิง ไอ้ลิงอยู่นี่โอ้โหแล้วนิโกจังสู้คนเดียวเหรอ
こいつを殺しさえすれば投石はやむ。何としても
สวยครับจัดการป้อมปืนช่วยยิงครับตรงนี้ผมพุ่งเข้าไปฟัน เออเดี๋ยวมันไอ้นี่แตกแล้วนี่หว่าไปต่อครับพุ่ง
艦長
นี่ไงเราเอาผม elimination มันได้เลยครับทุกคนฟันทีเดียวตายเลยโอ้โห spinning attack โหดจัดไปครับแล้วเราช่วยนิโกจังได้สำเร็จครับหลังจากนี้เราก็ไปช่วยสัญญาณควันต่อครับโอเคสัญญาณควันสีเขียวนะครับจากฝั่งซ้ายนะตรงนี้มีฮันจิ โอ้ฮันจิยืนตรงนั้นครับโอเค
投石はやんだな。
อุ้ย มันมันผ่านของเยอะเหมือนกันนะครับท่านี้โอเค
巨人に阻まれて合流できていない兵士がいる。
เรามีทหารไม่พอที่จะทำแนวป้องกัน ตอนนี้ลำบากมากเลย หัวหน้าฮันจิว่าตามนั้นนะครับโอเคเปลี่ยนเป้าครับเอาเป้าเล็กก็ได้โอเคไปปึ๊บพุ่งไป
頼む。
หมุนนี่ไงเราฮาตาลิหนึ่งทีไปครับล็อกคอปึ๊บพุ่งเข้าไปฮาตาลิสองทีสามหรือเปล่ายังไม่หยุดยั้งฮาตาลิสามทีโอ้โหมันโหดจัดแต่มันไม่ตายอีกแล้วครับท่านผู้ชมทุกท่าน ไกลจังเลยอะ นี่แน่นี่แน่เราเสียแนวป้องกันไปไม่ได้ ปล่อยให้มันไปถึงชีน่าไม่ได้เด็ดขาด ไปครับตอนนี้ยังไม่สนใจครับ
ありがとう。
สั่งเด็กๆครับไป
無事に防衛線を拡大できた。
นิโกจัง
君のおかげだ。
โอ้โหแม่งฟันไม่เข้าเลยเพื่อนๆขอร้องแหละ นี่แน่คุณต้องฮาตาลิจริงๆนะครับผมจังหวะนี้
破られていないな。
เหมือนแนวป้องกันเรามันยังไม่แตกนะ ทุกคนอดทนเอาไว้โอเคครับอุ้ยมีคนนึงไปถึงแนวป้องกันแล้วไม่ใช่คนครับไททันโอเค แบบนี้แย่แล้วนี่ ไปครับพุ่ง โชว์ค่อยเอา what what happened bro หมุนเข้าไปครับฮาตาลินี่เน่เก้าพันเก้ามันแรงขึ้นหรือเปล่าวะ ท่าเนี้ย ผมไม่รู้เลยนะมันแรงขึ้นหรือเปล่าตรงนั้นมีอาร์มินนะครับแต่ว่า แนวซ้ายโดนอยู่เหมือนกันนะผมจัดการแนวซ้ายก่อนโอ้โห ไททันเยอะมากเลยครับ ไปพุ่งพุ่งต่อครับ พุ่งไป โชว์เขาให้ครับ เก้าพันเจ็ดร้อย ต้นไม้บังนิดนึงทุกคนอาจจะไม่เห็นแต่ผมเท่เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องห่วงไปครับปึ๊บ คิวจุดสุดเท่เอ้ยมีคนโดนจับ ช่วยเพื่อนอ่ะมีคนช่วยแล้วโอเคจัดการกันไปนะ เบ็ดย่อยเดสตอยไปแล้วครับโอ้โหแม่งโหดกันมากเลยไททันแต่ละตัว โอ้เร่หมื่นหกครับจัดไปจังหวะนี้ปึ๊บพุ่งเข้าไป พุ่งไปฮาตาลิ ฮาตาลิ อืมท่าใหม่ทุกคนโคตรเท่ครับแต่มันเป็น Final Chapter แล้วกูเพิ่งได้กำสุดๆไปครับ ฮาตาลิเปล่าฮาตาลิ
巨人の進路を塞いでる。
ฮาตาลิหรือเปล่า
進めないよ。
ฮาตาลิอยู่จัดไปแล้วฮาตาลิหรือเปล่าอันนี้ฮาตาลิหรือเปล่าฮาตาลิอีกแล้วไม่ตายโอ้โหไปครับนิโกจังจัดการหน่อยสวยงามไอ้แจมันโดนจับไอ้เวนเอ้ย ไปต่อครับ พุ่งเข้าไป ไม่ฮาตาลิไม่เป็นไรโอ้โหเจ็ดพันหนึ่งเหรอไม่ฮาตาลิอะ กำปกติเป็นหมื่นเลยอะใช่ไหม เก้าพันครับโอเคปึ๊บ
なさそうだ。
จัดการฝั่งนี้ต่อครับไททันเยอะโอเค ตัดแขนมันครับ พอมันเอ๋อมันก็จะเปิดช่องว่างพอมันเปิดช่องว่างแล้วก็ฮัตตาลิคอมันโอ้โหหมื่นหนึ่งยังอีกยังไม่ตายอีกไปครับตรงนี้แจนจัดการไป
行きますよ。
โบะเขาให้โอเคพวกเราจะรอดกลับไป พวกเราทั้งหมดนั่นแหละ พูดดีๆซาชาพวกเราจะรอดกันทั้งหมดไม่ต้องห่วง
防衛線を維持し続けろ。
พวกเรา รั้งเอ่อแนวป้องกันเอาไว้ โอเคครับไปได้เลยครับหัวหน้าวินไปปุ๊บเรียกมาโอเคแก๊สจะหมดแล้วไปเปลี่ยนแก๊สก่อน เปลี่ยนยังยังอีกเปลี่ยนครับ โอเค เออนี่ก็จัง
任せてくれ。
เอา ไปครับมันมันจะหมุนตามเราทำไมก็ไม่รู้ไอ้หมอนี่ ลีลีเข้าสารเหรอไม่เอานะอย่ามาเดินวนกับผมน็อตโอเค ไปครับหมุนหลังไปเอ้ยมันนี่ไงโดดหลบหนึ่งทีอย่ามาครับผม จัดไปอีกครับหมื่นห้ากำสุดๆจับนี่กดจางเหรออย่ากูจับได้คนเดียวเท่านั้นอีอีไปครับเข้ามาครับน้องม้า น้องม้าเอ้ยปะโถน้องม้าครับมาเลยครับเออ ไปต่อครับ ตรงนี้มีเมืองครับเดี๋ยวเราใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ น่าจะเร็วกว่าโอ้โหเมืองก็แย่แล้วครับแม่งมีอยู่สี่หลังกำ หมุนซ้ายครับพุ่งไป หาตะลิหมื่นเก้าโอ้โหมันแรงขึ้นจริงๆว่ะผมว่าแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นตอนคิดทองมันหมื่นหนึ่งเนาะพอฮาตาลิเป็นหมื่นเก้าถือโอเคนะถือโอเค
これで終わるとは思えん。
ไปกันต่อครับ
巨人の狙いは何だ。
ฉันยังไม่คิดว่ามันจบโลกแล้วนะ หลับแปลงมาแล้วครับสำหรับเบอร์โทรตรงนี้ มาหือมาครับมาหือมามาหือมา cutscene เติมนะวันนี้ทุกคน จับเข้ามาตรงนี้ยังไงต่อ มันเอาอีกแล้วครับมันง้างโฮมรันอีกแล้วทุกคน โฮมรัน ไม่รู้เป้าหมายของไททันสัตว์ป่าคืออะไรอุ๊ย เบอร์โทสมาทุกคน ไททันมือมาอยู่ในกำแพงแล้วครับ กำลังเดินออกไปทางด้านนอกครับเหมือนมันเตรียมจะหนีเหรอ
内側から壁を破るつもりか。
มันกำลังจะทำลายกำแพง
防衛線を維持しつつ速やかに超大型巨人を討伐せよ。
พวกเราจะต้องกำจัดไททันมหึมาก่อน รักษาแนวป้องกันไว้ดี ให้กำจัดไททันมหึมานะครับทุกคนเอ่อเข้าไปข้างในกำแพง เอ่อด้านบนนะครับผ่านด้านบนรูนั้นไป ถ้าเกิดมันสามารถออกไปข้างนอกได้แล้วก็ มนุษยชาติจบสิ้นแน่ จัดการมันก่อนที่มันจะไปถึงกำแพงโอ้โห แม่งหันหน้าใส่ผม กำสุดๆนะโอเคมาทางนี้ครับเราต้องขึ้นไปข้างบนครับทุกคน ขึ้นไปไง ขึ้นไปไงวะ โอเคขึ้นไปไงขึ้นไปไงโอเค โอเคได้อยู่ มิกาสะแจนเอ่อมิกาสะเอเลนรีวายอยู่ข้างในอุ้ยหัวหน้า หัวหน้าช่วยหน่อย I need you I need you ครับมา bro มิกาสะด้วย
このままじゃ
ดูจากทรงน่าต้องการ damage ครับมิกาสะมาเลย
一緒に戦ってほしい。
มิกาสะมาแทนเออนิโกจังมา โอเค ไปครับ ตามสัญลักษณ์ไปครับ แล้วเราจะฆ่ามันยังไงเนี่ย ฆ่ามันไงดี ปึ๊บ ฆ่าไงครับฆ่าไงฆ่าไงบอกก่อน
このままでは防衛線を突破される。
แบบนี้พวกมันไปถึงแน่
何としても死守せよ。
ทำไงก็ได้ปกป้องไว้ด้วยชีวิต ฟันฟันเข้านะ เก้าพันแปดร้อย อะ
必ず殺す。
อ๋อนี่นี่นี่เลือดลดเลือดลดเลือดลดหมุนเข้าไปครับหมื่นสองโดนฮาตาลิฮาตาลิไปอีกหมื่นสองยังไม่หมดฮาตาลิอีกหรือเปล่าฮาตาลิอีกหนึ่งหมื่นยังครับขออีกรอบเอ้ยหมดแล้ว เส้นเอ็นขาดหรือเปล่า เจ็บไข้ได้ป่วยครับจังหวะนี้เบอร์โทษไม่ไหวก็คิ้วจุดฟันไปอีกครับรีวายบอกว่าได้เวลาแก้แค้นแกแล้วนี่แหละถึงเวลาแล้วโอเคครับพุ่งเข้าไปโอ้โหผมไม่ใช่เพื่อนเลยว่ะผมฮาตาริคนเดียวเลยโอเคฮาตาริเอ้ยสวยงามสุดๆโอ้โหขามันมีหลายท่อนมีต้นขาอ่ะไปอามินได้เวลาแล้วแจนช่วยหน่อย เออผมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงนะแก๊สจะหมดครับ แก๊สจะหมดจริงว่าแก๊สจากไหนตรงนั้นมีเดี๋ยวแป๊บนึงผมเติมแก๊สก่อนเบอร์โทษเดินช้าๆนะเพื่อนเอาแก๊สแป๊บ กำนะครับลืมดูของเพลินไปหน่อยครับฮาตาริไม่หยุดเลยกูไปครับ นี่ครับตรงนี้มีฐานอยู่โอเคเติม เติมครับเป็นอันนี้ก็ได้ปึ๊บ เติมแก๊สปึ๊บ ฝั่งนู้นมีอีกฐานครับเราเติมเราเติมให้เสร็จเลยนะจะได้กลับไปทีเดียวโอเคจับไปครับ
よし、俺も行く。奴らをぶっ
ฉันเองก็จะไปด้วยได้เวลาฆ่าพวกมันทุกตัวแล้ว เอเลนนะครับเตรียมพร้อมเข้าสนามรบโอเคตรงนี้ผมจะสร้างอันนี้อีกนะครับไว้เพิ่ม stat เผื่อเราไปถึงโอเคพุ่งเข้าไป ได้เวลาแล้วหัวหน้ารีวายมิคาสะจัง จาน อามิน ไปพวกเราบู พุ่งเข้าไปฮาตาริหรือเปล่าไม่ฮาตาริแต่ยังได้อยู่โอ้โหแปดพันฮาตาริเหอะจริงเออฮาตาริเก้าพันห้าทำไมเพิ่มน้อยจังวะ เอาอีกครับหมื่นหนึ่งหมื่นโบะเขาให้โอ้โหเจ็ดพันใกล้ไปครับพุ่ง เอ้ยหมดหรือเปล่ายังอีก แจนไปอามินไป โชะโชะ ยังอีกเหรอ ฮาตาริไปครับนี่แน่เก้าพันเจ็ดครับ ไปไหนต่อดีงงไปหมดแล้วครับตรงนี้ เฮ้ยนี่ได้อีกครับฟันซิกแพคทุกคนไป เออฟันซิกแพคครับหมื่นหนึ่ง มิกาซาไป หัวหน้า หัวหน้ารีไว เอ้ยสวยไปต่อครับใบมีดจะพังแล้วฟันเข้าไป โยนใบมีดใส่ ล็อกอีกครับปึ๊บพุ่งเข้าไป ฟันอีกทีหนึ่งแปดพันสองหมุนขึ้นมาตรงๆแบบนี้นี่ไงเราเก้าพันเก้าพุ่งเข้าไปครับนี่อามินจัดการโชะเรียบร้อยครับต่อไปฟันอะไรครับ ต้องฟันอะไรมันครับ เฮ้ย ได้เวลาสันคอแล้วเหรอ สันเนื้อสันคอหมูไปครับโอ้โหแดงๆอย่างนี้ใช่เลยสันคอหมูชัดๆฟันได้โชะโอ้โหโดนฟันซิกแพคทีล่วงแล้วทุกคนไปครับพุ่งเข้าไปฟึบแจนมิคาสะ เอาใหม่ครับพุ่งเข้าไปฟันโชะหัวหน้ารีไวเอาอีกโอ้โหผมพิ้วจัด ฟันเองเสร็จแล้วใช้เพื่อนฟันเองเสร็จแล้วใช้เพื่อนครับไม่หยุดครับ combo พุ่งไปฟันโชะโอเคหมื่นแก้วตรงนี้ล็อกขึ้นมาพุ่งเข้าไปฟันอีกหนึ่งทีเป็นยังไงเล่า เก็บหอมรอมริบคอจะแตกแล้วครับจังหวะนี้
超大型巨人の足を止めた。
ดีแหละตอนนี้จะปล่อยให้ไททันมือมาหนีไปได้ แล้วเรามาแล้วครับตรงนี้ อยู่กับหัวหน้าวินแล้วก็มิคาสะนะครับ เอเลนพุ่งเข้าไปครับ ตายซะ เอาแล้วไลเนอร์ครับ มันมาแปลงร่างอีกรอบหนึ่งครับไลเนอร์หัวหน้ารีวายมาช่วยเอเลนไว้ครับ มาอีกแล้วครับ
あれは。
ดับเบิลโทสออกมาแล้วครับ
やはりそれが狙いか。
อุ้ยมันไปเอาแอนนี่มาครับ รีไว ให้ตายสิเครื่องพังครับเครื่องสามมิติเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติพัง เฮ้ยรอก่อนเว้ยเอเลน กระสาไปด้วยครับตรงนี้ ผมก็ไปด้วยครับโอเคจัดไป โอ้มันปีนแล้วมันออกมาครับออกมาได้ด้วย ผมลืมไปนะตรงนี้ไม่ได้ดูแล้วนะครับลืมแล้ว มาอีกรอบครับ มาดิ เออคำรามใส่ อันนี้ผมมาด้วยครับ เอา
エレン、無理はしないで。私たちがライナーを止める。
เอเลนอย่าฝืนเลยเราจัดการไลเนอร์เองเอา mission fail เอา what สรุปไม่มีใครช่วยไอ้คนนั้นเลยเหรอ นี่กูต้องมาช่วยเนี่ยกูสู้กับไลเนอร์อยู่กูต้องออกไปช่วยเหรอเนี่ยอะไรครับมันหมายควายว่าอย่างไงปึ๊บพุ่งเข้ามาครับ ยังใช้เพื่อนไม่ได้ครับฮัตตาริสเสร็จตามด้วยอามิน ยิงเปี้ยงเข้ามา เรียกเพื่อนครับอามิน สวยลุมมันเราต้องลุมมันครับไอ้นี่พุ่งเข้าไปฝันสั่นคอสี่หมื่นหกโอ้โหทุกคนแรงมากฟันเข้าไปครับสี่หมื่นหก สี่หมื่นสี่ว่ะโอเคไม่อะไรไม่อะไรให้อภัยให้อภัยแรงถือว่าแรง เอ้ยสองหมื่นแปดขออีกรอบโอ้โหแม่งเขียวพอดีโอเคไปครับจุดอ่อน จุดอ่อนครับ จุดอ่อนอ้าว เอาแจนโดนเหรอ อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับมันต่อยกันเองมันต่อยกันเองสวยสวยสวย ไปครับ อ๋อมันไม่ได้ต่อยกันเองอันนั้นเอเลนครับคุณนึกว่าเอเลนเป็นไททันธรรมดาซะแล้วครับเอ้ยใครมาทำอะไรยิงแฟตหนึ่งทีเออ
回復したようだ
อย่าครับ
けど
ไลเนอร์จะตายอยู่แล้วไลเนอร์อย่าดื้อสิ
今度
ฟันเข้ามาหนึ่งทีโอเค
ライナー
ล็อกคอไปครับไลเนอร์
ここで殺す。
เราต้องฆ่าไลเนอร์ตรงนี้ถูกครับฆ่ามัน อุเร่เรียบร้อย Armor Titan eliminated โดนไปครับผม มันจัด โอ้โห อี พี นี้ครับทุกคนหยดย้อยเลยครับมันแบบสุดขีดทุกคนทำได้ดีมาก ตอนนี้ไททันสัตว์ป่าถอยไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องไล่ต่อไปถอยได้ ต่อยเข้าไปเอ้าโดนสวนครับจังหวะนี้ แต่เคาน์เตอร์ได้ครับ จับโยน เอาเอเลนก็หมดสภาพเหมือนกันครับ มีคาสาไปดูละ ดูสิอันนี้อ่ะ นั่นมัน รีพายอันนี้ไปจากที่นี่เถอะ
今は兄の奪還が優先だ。
เอาอันนี้ออกไปน่ะคือภารกิจหลักนะ ฉันรู้ว่านายรู้สึกยังไง แต่เรื่องนี้น่ะต้องจัดการทีหลัง โอ้โหเราโกรธจัดครับ คือเท่าที่ผมไปดูมาคือเราโกรธไททันเกราะมากนะครับแต่เราไม่รู้ว่าไลเนอร์เป็นไททันเกราะไงตัวละครเราอ่ะ อันนี้เราก็พาแอนนี่หนีนะครับ เร็วขึ้นอีกคราวนี้ แบกไอหินนี่อยู่มันก็เร็วได้แค่นี้แหละหมายถึงหินของแอนนี่นะครับคริสตัลนะ สมุดบันทึกครับ อ้าว
待って、何するつもり？
เราวางเราวางไว้กับเอเลนครับเกิดอะไรขึ้นอุ้ย อู้จริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย จริงเหรอคิวจุด แล้วเอาจริงครับ วางสมุดไว้กับคิววางวางสมุดของคิวจุดไว้กับเอเลนครับ ฝากฝังตำนานว่ะ เชี่ยขนลุกเลย นี่มัน ของไอ้หมอนั่นนี่
この世界は元から地獄だ。
ชีวิตน่ะก็เหมือนกับนรก
強い者が弱い者を食らう。
ผู้แข็งแกร่งมักจะกลืนกินผู้ที่อ่อนแอ
親切なくらい
มันก็ง่ายแค่นั้นแหละ
わかりやすい世界。
อันนี้ซีกับเบอร์โทสมาครับเด็กแว้นอีกแล้วทุกคนผมขอโทษจริงช็อตกำลังซึ้งๆแล้วผมยังอยู่
残酷な世界で
โดนตบไปหนึ่งทีครับ โลกนี้มันช่างโหดร้าย
とした者がいた。
คงเหลือเพียงแต่คนที่แข็งแกร่งเท่านั้น
その兵士は最後まで
และทหารคนนั้น สู้จนจบ ก็คือเรานั่นเองนะครับคนที่อามินพูดถึง ชีชผู้เสียสละในตำนานครับเรา เอเลนก็อ่านบันทึกของเรานะครับ เอเลน
ああ、
อืม
今行く。
ไปเดี๋ยวนี้แหละ เชียคิวจุดไม่
あいつ結局帰ってこなかったな。
ไอหมอนั่นสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้กลับมาเลยสินะ
望みは薄い。
帰ってきますよ。きっと
เขากลับมาแน่ค่ะ
必ず。
ฉันมั่นใจ ทุกคนกำลังเศร้าเรื่องเรานะผมคิดว่าคริสตาครับวันนี้ นั่งมองท้องฟ้าอยู่ อ้าวแล้ว เกิดอะไรขึ้น ทะเลาะกันเหรอ ฮันจิกับเออร์วินครับ อันนี้หัวหน้ารีวายครับ ดื่มชาอีกแล้ว เงาเงาคนเดียวเลยครับ หัวหน้ารีวาย อามินเหงาคนเดียวเหมือนกันครับ บนกำแพง เอเลนกับมิคาสะมาหาครับ ตรงนี้ เออ
必ず取り戻すよ。
มันยังหนีไม่ได้ไม่ไกลหรอก
たちの故郷を。
พวกเรานะ เจ้าบ้านเกิดของเราคืนมา เรียบร้อยครับทุกคน จบลงแล้วนะครับตรงนี้ ผมไม่คิดว่าเรารอดนะครับ <laughs> ผม ผมค่อนข้างจะไม่คิดว่าเรารอด <laughs> นึกไม่ออกเลยว่าตอนกูรอดจะเป็นยังไงวะ ฮัลโหล คือ คือถ้าเราเล่นเองอะอาจจะรอดครับ แต่ความเป็นจริงแล้วนั้นนะครับ ที่ไม่ใช่เกมอะ คนหนึ่งต้องสู้กับไททันแบบ เจ็ดแปด ตัวมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะทุกคนนะ เออ มัน มัน มันยากจะจัดเลยครับ มัน มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ นะ เออ แบบผมยกตัวอย่างนะ อย่างตอนทุกคนรู้จัก เอ่อ หัวหน้าหน่วยย่อยมิเก้ใช่ไหมครับ เคยเป็นหน้าปกหนึ่งใน ใน ในตอนหนึ่งของเราด้วยนะครับ รู้สึกเป็น อี พี ที่เท่าไหร่นะ สี่ห้าหก ประมาณนั้นนะครับ คือเขาเก่งมากเลยนะทุกคน เก่งแบบเก่งเชี่ยๆเลยนะครับ คือยังตายง่ายๆเลย คือหนึ่งสี่ยังไม่ไหวเลยนะครับ นับภาษาอะไรกับเรานะ เออ เพราะฉะนั้นคือ ชัดเจนนะครับ ผมไม่คิดว่าตัวเราน่าจะรอดนะครับ แต่ใครจะรู้นะฮะ อาจจะมีบทอะไรในอนาคตอีกนะครับผม ก็ได้นะ เออ ไม่มีใครรู้เลยนะครับ อันนี้ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า Attack on Titan ไม่ได้มีแค่นี้นะในส่วนของเนื้อเรื่องนะ อาจจะมีเกมขึ้นมาเพื่อที่จะโชว์ในส่วนของภาคที่สี่ หมายถึงว่าอาจจะถึงไปภาคที่สี่เลยก็ได้นะ ภาคจบนะ เออ ต่อกันอีกนะครับผมในส่วนของเกม ก็อาจจะพาเราไปในเกม Attack on Titan สาม รวมมัดเข้าไป จนถึงตอนจบไปถึงมาเลนะครับผมตอนที่เอเลนใช้ลัมบริงแล้วนะครับผมก็คือเขาเรียกว่าพิภพคำรามใช่ไหมเออ นี่นะครับหัวหน้ามิเก้ cutscene สวยๆมากมายที่พลาดไปนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้จากใจเลยนะ พลาดพลาดมากจริงๆนะครับ ที่ไม่ได้รู้ในส่วนนี้นะครับ มัน สุดยอดมากเลยอ่ะทุกคนคือเราจะมีช็อตเท่ๆอีกหลายช็อตเลยนะครับอันนี้ผมเลยว่ะเป็นที่ผมเลยนะครับอันนี้ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับที่ไม่ได้รู้ว่าตัวเอง ไม่ได้เปิด cutscene เอาไว้นะครับไม่ทราบเลยว่าไปคลิกเอาไว้ตอนไหนนะครับน่าจะเป็น misclick นะครับเออ misclick พลาดคลิกโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับตรงนี้ก็เป็น ความผิดพลาดของผมเอง นะครับก็ช่างมันเนาะโอเค ตรงนี้ก็เป็น end credit นะครับทุกคนเดี๋ยว ผมไม่รู้มันจะมีอีกนานแค่ไหนนะเพราะฉะนั้นผมไม่รู้จะมีอะไรเรื่องพูดต่อแล้ว <laughs> เป็นเรื่องพูดต่อผมก็ไม่รู้จะพูดให้มันเพลินได้อีกมากแค่ไหนนะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราผ่านตรงนี้ไปเลยแล้วกันครับนะ fast forward ไปโอเค let's go ตรงนี้ก็เป็น เอายังไงเอ่ย เรียบร้อยนะครับสำหรับ end credit ตรงนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะที่เข้ามาดูเข้ามารับชมกันนะครับผมใน Attack on Titan สอง อี พี สุดท้ายนี้นะครับเป็นตอนจบอย่างแท้จริง นะครับก็อย่างที่เห็นเลยว่าอันนี้มันเป็น Nameless Hero นะครับเป็น อี พี สุดท้ายเป็น chapter สุดท้ายอย่างแท้จริงเลยนะครับ เลเวลเก้าสิบสอง ซึ่งต่างจาก ช่วงต้นคลิปอย่างเห็นได้ชัดเนื่องจากว่า ชัดเจนนะครับผมมาเล่นอีกรอบหนึ่งเพื่อเก็บ cutscene ให้ท่านผู้ชมนะครับเติมเข้าไป ผมเพิ่งรู้เลยนะว่าเขาเสียสละขนาดนี้นะครับสำหรับคิวจุดคุงของเรานะครับ อ่า แน่นอนนะครับถ้ามีอีกภาคเนี่ย ผมจัดแน่นอน นะครับในอนาคตนะเกมดีนะครับเกมดีอันนี้ต้องพูดอย่างนี้เลย เกมดีที่คุณคู่ควรนะครับ มาดูว่ามีอะไรไหมนะครับ ปึ๊บตรงนี้ ไม่มีแล้วโอเคขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับในส่วนของเกม Attack on Titan ทู พร้อมด้วย Qslash Channel ของเรานะครับก็อยู่ผมคนเดียวคนเดิม Q ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณจริงๆที่ได้ให้ความสนใจนะครับในทั้งในตัวเกมแล้วก็ใน Channel ของเราขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วมเป็น Subscriber นะครับเข้ามาเป็นแฟนคลับเข้ามาพูดคุยกันในคอมเมนต์นะครับอันนี้ช่วยผมได้มากจริงนะครับก็ ไม่มีอะไรพูดต่อแล้วนะเพราะว่าจริงๆถึงมันจะเป็นจุดจบของคิวจุดเนี่ยแต่มันยังมีในส่วนของ Character Episode Mode อยู่นะครับผมท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลไปนะครับเรายังไม่จบกันแค่นี้แน่นอนนะครับผมแต่สำหรับวันนี้คลิปมันนานมากๆแล้วนะครับก็คงต้องเอาไว้เจอกันในวันใหม่นะครับ Daily Clip นะครับทุกคนก็อย่าลืมติดตามนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากจริงๆที่มารับชมสวัสดีครับ